จากเด็กโรงงานคนหนึ่งที่ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าชีวิตจะทำอะไร สู่ปัจจุบันที่ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในสายของ Analyst อยู่ ณ ตอนนั้นเองอ่ะผมก็เลยตัดสินใจว่ากูจะย้ายสายแน่นอน ซึ่งผมจะมาต่อในเรื่องของเทคนิคแต้มต่อที่ผมใช้ในการที่จะย้ายสายมาเป็น Analyst ตอนนั้นอ่ะที่ตัดสินใจทำก็เพราะว่า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Top Lovely อีกเช่นเคยนะ ช่องที่จะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์จริง ทั้งเจ็บ ทั้งขำและก็ได้รับแรงบันดาลใจไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องราวของผมเอง จากเด็กโรงงานคนหนึ่งที่ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าชีวิตจะทำอะไร สู่ปัจจุบันที่ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในสายของ Analyst อยู่ ซึ่งเป็นงานหลักที่ผมยังรู้สึกถึงความตื่นเต้น แล้วก็ยังท้าทายอยู่ ใครที่กำลังรู้สึกหลงทาง ใครที่ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหน ลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับ เผื่อมันจะช่วยให้คุณก้าวออกจากกรอบเดิมๆสักทีนะครับ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าผมจบวิศวะอุตสาหกรรม จากมหาลัยแห่งหนึ่งในประเทศไทยนี่แหละ ตอนจบอะก็คือได้เกียรตินิยมอันดับ 2 เรื่องตลกคืออะไรรู้ป่ะทุกคน คือเกรดตอนนั้นอะผมขาดอีก 0.01 ผมจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งโคตรเจ็บใจ แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนเรียนเนี่ยผมเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากนะ แต่ผมแทบไม่มีความสุขกับมันเลยอะมันรู้สึกเหมือนเราอยู่ในลูปเดิมๆ ที่เราทำไปเพราะควรทำไม่ใช่เพราะอยากทำ ผมหาตัวเองไม่เจอเลยว่า กูจะเป็นอะไรในชีวิตวะ และระหว่างเรียนเองอ่ะคือผมไม่ได้แค่เรียนอย่างเดียวนะ ผมทำงานพาร์ทไทม์เยอะมากตั้งแต่ปี 1 ปี 2 ปี 3 เคยทำร้านอาหารญี่ปุ่น อินเดีย ล้างจานเสิร์ฟทำหมด ตอนนั้นอ่ะที่ตัดสินใจทำก็เพราะว่าอยากเจอคนใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ เผื่อว่าจะค้นหาตัวเองได้ จนมาถึงช่วงที่ต้องไปฝึกงาน ผมได้ฝึกในโรงงาน ถามว่าอยากไปไหม ไม่เลยครับ ใครจะอยากไปทำงาน แต่ถ้าเราไม่ไปเนี่ยมันก็จะไม่มีโปรเจกต์จบ ทุกคนน่าจะนึกออก เลยก็ต้องแบบไปแบบจำใจโอเคเพราะกูจะจบแล้วยังไงกูต้องไป และพอได้ลองทำงานจริง ๆ จากสายงานที่ตัวเองได้เรียนมา ผมรู้เลยว่ามันไม่ใช่เว้ย ส่วนหนึ่งมันเป็นที่ตัวผมด้วย มันไม่ใช่แค่ตัวของเนื้องานอย่างเดียว กฎเยอะ ระบบเยอะ ความอิสระมันแทบไม่ค่อยมี ผมรู้สึกว่าไฟที่ผมมีอ่ะมันค่อยๆ ดับไปทุกวันทุกวัน ณ ตอนนั้นเองอ่ะผมก็เลยตัดสินใจว่ากูจะย้ายสายแน่นอน ตอนฝึกงานอ่ะผมได้จับงานที่มันเกี่ยวกับ Data นิดๆหน่อยๆ แล้วก็แบบเอ้ย มันก็สนุกดีว่ะ เหมือนเรากำลังเล่นกับข้อมูล แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่เวลาเรานำข้อมูลเหล่านั้นไปแชร์ให้กับคนอื่นได้ฟัง ผมเลยเริ่มสนใจแล้วก็เริ่มเรียนทักษะใหม่ๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับทางด้าน Data ผมตื่นตี 5ทุกวัน เพื่อมาเรียนรู้ skill เหล่านี้เนี่ยด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น SQL Python Excel ผมไม่เคยคิดเลยนะ ว่าตัวเองอ่ะจะตื่นมาเรียนแบบไม่มีเบื่อเลยอะและพอได้ทำอ่ะมันก็สนุกมาก มันสนุกแบบไม่ต้องฝืนเหมือนที่เราแบบต้องอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบอะทุกคนน่าจะนึกออก ผมรู้เลยว่านี่แหละมันคือเส้นทางที่เราจะเลือกไป และผมก็ตั้งเป้าไว้เลยว่า ตลอด 1 ปีที่เหลือก่อนจะจบมหาลัย ผมจะตื่นมาเรียนแล้วก็รวบรวม skill ให้มากที่สุด และปั้น portfolio เพื่อใช้ในการสมัครงานในสายนี้ให้ได้ ทีนี้มาดูกันครับว่าผมเรียนอะไรมาเพื่อย้ายสายณเวลานั้น คือต้องบอกอย่างนี้ว่าทุกอย่างมันเริ่มจากศูนย์หมดเลยนะ แล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยด้วยตัวเอง อย่างแรกก็คือที่ผมให้ความสำคัญมากๆ ในการที่จะย้ายสายมาเป็น Analyst ได้ ก็คือเรื่องของ Spreadsheet ไม่ว่าจะเป็น Google Sheet Excel ซึ่งมันสำคัญมากๆ ซึ่งทุกวันนี้ในสายงานของผมเองก็ยังใช้ Excel อยู่ทุกวัน ยิ่งเรา clean data ได้เร็ว วิเคราะห์เบื้องต้นได้ไว จากการใช้ Excel เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้สบายมากขึ้น 2. ตอนนั้นผมเรียน SQL ไปด้วย ตัวนี้เป็นภาษาหลักเลยที่ถ้าจะมาเป็น Analyst คนหนึ่งก็ต้องทำให้ได้ ซึ่งก็เรียนตั้งแต่ใช้เชื่อมต่อข้อมูล สร้างฐานข้อมูล ดึงข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์ Data เบื้องต้น 3. เป็นเรื่องของ Visualization ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ Analyst ควรจะต้องทำให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Power BI ที่คิดว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือหลักที่ใช้ในการทำ Visualize 4 ก็จะเป็นภาษา Python ซึ่งเป็นภาษาในการเขียน coding เป็นภาษาแรกที่ผมเรียนเลยครับ แรก ๆ มันก็จะดูแบบยากแหละ งงๆแหละ ในการที่จะใช้ Python เนี่ยเอามาทำอะไรบางอย่างกับ Data แต่พอทำไปมากขึ้น เดี๋ยวมันก็จะเริ่มชิน แล้วก็เริ่มสนุกกับมันเอง 5 เป็นเรื่องของ AI กับ Machine Learning ซึ่งตรงนี้ผมตอนนั้นไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเทพอะไรมากมาย แค่พอรู้แล้วก็เอามาทำ portfolio ได้ เพื่อใช้ในการสมัครงานก็เพียงพอแล้ว ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะหา Data ได้ตามที่ต่างๆ แล้วก็ลองเอามาเล่นดูเพื่อทำ portfolio แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของ soft skill ซึ่งผมคิดว่ามันสำคัญมากๆ อย่างแรกก็คือเรื่องของ storytelling คือลองนึกดูว่าถ้าคุณมี Data ที่ดีมาก คุณมี Insight ที่คุณหามาได้แบบเฉียบคม แต่สุดท้ายแล้วถ้าเราสื่อสารมันออกไปให้กับคนอื่นไม่ได้อะมันก็จบปะต่อมาเป็นเรื่องของ writing ก็คือทักษะของการเขียน ซึ่งผมมองว่าทักษะการเขียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขียนบทความ เขียนโน้มน้าวคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำได้เนี่ยมันจะเป็นแต้มต่อให้กับเราที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยของคนอื่นๆ ซึ่งตรงนั้นต้องบอกว่าผมเขียนเยอะมาก ก็คือผมนำทักษะที่ผมเรียนทุกเช้าเนี่ยเอามาเขียนเป็นบทความไม่ว่าจะเป็นบน Facebook หรือบนเว็บไซต์ที่ผมทำเอง ซึ่งผมจะมาต่อในเรื่องของเทคนิคแต้มต่อที่ผมใช้ในการที่จะย้ายสายมาเป็น Analyst ข้อแรกก็คือเรื่องของการเขียนบทความ อย่างที่ผมบอกไปแล้วทักษะการเขียนเนี่ยมันเป็นทักษะที่แม่งโคตรสำคัญเลย ถ้าสมมติคุณเขียนออกมาได้ดี คุณแชร์มุมมองของคุณได้ เขียน process การทำงานต่างๆ หรือการเรียนรู้ที่คุณได้รับมา ไม่ว่าจะเอาไปโพสต์บน Facebook ส่วนตัว หรือไม่ว่าจะเขียนไว้บนเว็บไซต์หรือบน LinkedIn ของตัวเองก็ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยเห็นว่าเราอะมีนักคิดแบบ Analyst ถึงแม้ว่าเราอะยังไม่มีประสบการณ์จริงในการทำงานในสายนี้ เทคนิคที่ 2 ก็คือการปั้น portfolio ลองไปหา Dataset ฟรีมาลองเล่นดูครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำ process ตามที่เราได้เรียนมา ไม่ว่าจะเป็นนำมาเล่นบน Spreadsheet นำมาเขียน SQL นำมาเล่นกับ Python ลองหา Insight แล้วก็ทำ Visualization ดู เหล่านี้แหละก็นำมาเขียนเป็นขั้นตอน เพื่อทำเป็น portfolio ของเรา ซึ่งตอนนั้นนะผมก็นำไปเขียนทั้งบน LinkedIn นำไปแปะไว้ใน GitHub แล้วก็นำลิงก์พวกเนี้ยมาแปะไว้ที่ Resume พอเวลา HR หรือคนสัมภาษณ์เข้ามาเห็นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ไปที่ที่เราเก็บ portfolio ของเราได้ มาถึง part สุดท้ายแล้วคือผมอยากจะบอกว่าการย้ายสายงานอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมไม่คิดเลยว่าผมจะย้ายสาย ผมไม่ได้เก่งที่สุดในรุ่น ไม่ได้จบสาย Data มาโดยตรง แต่ผมอ่ะตั้งใจสุดๆ และเชื่อมั่นว่าถ้าเราเจอสิ่งที่ใช่ เราจะไม่ได้ฝืนกับมันเลย คือตอนนั้นผมก็คิดแหละว่าชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่เราจะฝืนทำงานอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ชอบอะลองให้โอกาสตัวเอง ค้นหาสิ่งที่คุณตื่นเช้ามา แล้วอยากลุกขึ้นมาทำมันทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายขอบคุณที่ฟังเรื่องราวของผมนะครับ